สวัสดีครับพบกับผมกมล พรหมสาขา ณ สกลนครมารายงานสภาพอากาศแล้วเพื่อวางแผนการจัดการในเรื่องสาธารณภัยนะครับสำหรับในช่วงนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองอย่างยิ่ง เนื่องจากว่าเส้นทางเดินของดวงอาทิตย์นั้นนะครับ วันนี้ตั้งฉากอยู่รอยต่อระหว่างจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กับชุมพรครับ ซึ่งบริเวณดังกล่าวก็จะทำให้อากาศร้อนอบอ้าวโดยทั่วไปนะครับ พี่น้องครับต้องดื่มน้ำมากๆนะครับ แล้วก็อย่าอยู่กลางแจ้งนานๆ โดยเฉพาะพี่น้องเราทำงานก่อสร้างก็ต้องเข้าที่ร่มบ้างนะครับ อาจจะทำให้เป็นลมได้ แล้วก็อาจจะเกิดทำให้เกิดฮีทสโตรกนะครับ เกิดขึ้นสูญเสียชีวิตเกิดขึ้นอย่างที่เป็นข่าวหลายๆท่านได้สูญเสียชีวิตเกิดขึ้นนะครับสำหรับลมส่วนใหญ่นั้นนะครับ ก็เริ่มเป็นลมใต้นะครับ พัดมาความชื้นจากทางด้านอ่าวไทยเข้ามานะครับปกคลุมไปทางด้านภาคกลางนะครับ ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรา ประกอบกับบริเวณความกดอากาศสูงนะครับ จากประเทศจีนได้เคลื่อนเข้ามา ก็จะเกิดการคลุกเคล้าของมวลอากาศระหว่างความต่างระหว่างมวลอากาศที่มันอุ่นกว่าสิ่งแวดล้อมกับมวลอากาศที่เย็นกว่าสิ่งแวดล้อม ดังนั้นนี่ก็จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองส่วนใหญ่ในช่วงบ่ายและค่ำดังที่ท่านเห็นที่ในข่าวที่ปรากฏนะครับในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับ โดยเฉพาะวันที่ 13-45 นั้นอีสานครับหลายจังหวัดภาคเหนือหลายจังหวัดภาคกลางหลายจังหวัดบ้านเรือนได้รับความเสียหายพืชผลทางด้านการเกษตรนะครับภาคตะวันออกก็ทุเรียนนะครับก็ร่วงลงมาบางครั้งต้นไม้เหล่านั้นก็หักโค่นเกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นก็ติดตามข่าวอากาศอย่างใกล้ชิด สำหรับร่องความกดอากาศต่ำครับมีโอกาสที่จะเซตตัวขึ้นในช่วงของหลังสงกรานต์นี้ไปนะครับราวๆวันที่ 20 กว่าๆนะครับก็จะทำให้เกิดเป็นแนวฝนร่องฝนเกิดขึ้น แล้วก็จะมีฝนตกหนักโดยเฉพาะทางด้านภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ สถานีที่หลักๆก็คือระนองพังงาภูเก็ตตรังสตูลก็จะมีฝนตกต่อเนื่องกันหนักติดต่อกัน 3 วันขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีพายุหมุนเขตร้อนหรือไซโคลนเกิดขึ้น หรือบริเวณความกดอากาศต่ำที่มีกำลังแรงบริเวณทางด้านทะเลอันดามันลมก็เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มเปลี่ยนเป็นทิศมากขึ้นนะครับ ก็จะทำให้ความชื้นทางด้านทะเลอันดามันและอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยมากขึ้นนะครับ แนวฝนก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับร่องความกดอากาศต่ำนี้ก็จะเคลื่อนขึ้นมาพัดผ่านทางด้านภาคใต้ตอนกลาง และภาคใต้ตอนบน จนกระทั่งมาถึงทางด้านตอนกลางของประเทศราวๆหลังวันที่ 15 พฤษภาคมเป็นต้นไปในนี้พี่น้องเราก็ต้องเตรียมการนะครับเพาะปลูกพืชผลต่างๆ ที่จะเอานำเมล็ดมาหว่านนะครับ ดังนั้นเนี่ยการเข้าสู่ฤดูฝนนะนักอุตุนิยมวิทยาเขาจะวิเคราะห์หลายปัจจัยหนึ่งปัจจัยเนื่องจากว่ามีพายุไซโคลนหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับก่อตัวทางด้านทะเลอันดามัน 2 ลมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ชัดเจนหลายๆระดับนะครับ 3 ก็คือฝนส่วนใหญ่ทางด้านซีกตะวันตกของประเทศจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตเหล่านี้นะครับเป็นฝนหนักตั้งแต่ 35.1 มิลลิเมตรขึ้นไปตกต่อเนื่องกัน 3 วันนะครับ แล้วก็สิ่งเหล่านั้นนะครับเมื่อวิเคราะห์ดูแล้วนะครับนักอุตุก็จะดูว่าการเข้าสู่ฤดูฝนนั้นวันไหนนะครับ ต้องติดตามนะครับ ซึ่งเอาไปใช้บริหารการจัดการด้านการเพาะปลูกเกษตรกรต่างๆ และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำข้อมูลของอุตุนิยมวิทยาไปใช้ในการจัดการต่อไป สำหรับในช่วงนี้นะครับบริเวณพื้นดินโดยเฉพาะทางด้านภาคกลางของประเทศภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับมีอากาศร้อนอบอ้าวโดยทั่วไปเนื่องจากว่าพื้นดินนั้นได้รับพลังงานจากแสงอาทิตย์โดยตรงนะครับอุณหภูมิเหล่านั้นก็จะร้อนกว่าสิ่งแวดล้อมนะอากาศเหล่านั้นก็จะอุ่นลอยตัวขึ้นไปลมก็จะวนเข้าสู่ศูนย์กลางบางครั้งก็จะเกิดลมบ้าหมูบางครั้งก็จะเกิดลักษณะฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นเมื่อมีความชื้นเพียงพอนะครับดังนั้นเนี่ยการเกิดลักษณะของการเกิดฝนฟ้าคะนองในช่วงนี้เนื่องจากว่าการเคลื่อนตัวของมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนขึ้นมาลมก็เป็นลมใต้เข้าไปนำความชื้นจากทะเลทางด้านอ่าวไทยและบางครั้งก็ลมตะวันตกเฉียงใต้ด้วยนะครับนำความชื้นทางด้านอันดามันเข้าไปเมื่อมีความชื้นเพียงพอก็จะก่อตัวเป็นพายุก่อตัวเป็นเมฆฝนนะครับเกิดพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าผ่าและลูกเห็บตกได้อย่างที่ปรากฏในข่าวนะครับดังนั้นนี่ก็ต้องติดตาม ข่าวอากาศอย่างใกล้ชิดดูเรดาร์นะครับตรวจอากาศของอุตุนิยมวิทยาโดยเฉพาะพี่น้องชาวประมงเรานะครับที่เกิดขึ้นอย่างเช่นเมื่อวานนี้นะฮะวันที่ 16 เมษายน 2566 นั้นนะครับได้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองบริเวณทางด้านอ่าวไทยนะครับโดยเฉพาะจังหวัดอะไรครับสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะครับสุราษฎร์ธานีก็หลายอำเภอ โดยเฉพาะจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยจะเป็นจังหวัดที่เกิดลักษณะคลื่นลมแรงพายุฝนฟ้าคะนองมากที่สุดนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้นะครับทางด้านบริเวณอ่าวไทยนั้นอย่างที่ช่วงเช้าที่ผ่านมาอย่าง ข้อมูลเรดาร์ที่เห็นอย่างที่ปรากฏด้านซ้ายมือนะครับตั้งแต่7 นาฬิกาต้นมาก็เกิดพายุฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนักนะครับก็ห่างฝั่งก็คลื่นลมแรงทำให้ลมที่ไปหล่อเลี้ยงเมฆเหล่านั้นนะครับลมแรงมากขึ้นซึ่งเมื่อวานนี้วัดที่สถานีหลักนครศรีธรรมราชนั้นได้อยู่ประมาณ 5 นอตนะครับหรือประมาณ 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมงน้องๆพายุเลยนะครับดังนั้นเนี่ยข่าวเหล่านี้นะครับนักอุตุนิยมวิทยาเราก็แจ้งเตือนนะครับว่าบริเวณคลื่นที่เกิดลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นนั้นคลื่นลมแรงนะครับทะเลอาจจะสูงกว่า 2 เมตรขึ้นไปซึ่งเมื่อวานนี้ก็คาดว่าอยู่ประมาณมากกว่า 4 เมตรด้วยซ้ำนะครับซึ่งเรือเฟอร์รี่นั้นก็ การ ล่มนะครับแล้วก็เรือประมงพี่น้องของชาวบ้านนั้น ล่มหลาย 30 กว่าลำนะฮะซึ่งมีการเสียชีวิตด้วยจังหวัดนครศรีธรรมราชเสียชีวิต 3 รายสุราษฎร์ธานี1 รายนะครับดังนั้นเนี่ยจากข่าวที่ผ่านมานะครับพี่น้องครับติดตามข่าวอากาศด้วยนะครับว่าเหตุการณ์จะเป็นเช่นไรในช่วงของวันนี้สัปดาห์นี้เป็นเช่นไรดังนั้นวันนี้ผมนำเรียนพี่น้องว่าจากการพยากรณ์ไปข้างหน้าเนี่ยนะครับคาดว่านะครับในช่วงนี้ฤดูฝนนี้ก็ยังไม่เซ็ตตัวเท่าที่ควรนะครับแต่ก็ต้องติดตามด้วยว่าไปปลาย หลังวันที่ 20 ไปนะครับหลังวันที่ 20 ไปก็ ร่องความกดอากาศต่ำเซตตัวขึ้นแล้วก็จะมีลักษณะของแนวฝนพัดผ่านฝนเพิ่มขึ้นขณะเดียวกันในช่วงนี้นะครับสิ่งที่พี่น้องต้องติดตามก็คือว่าลักษณะการเกิดฝนฟ้าคะนองนั้นนะครับโอกาสวันนี้ทางด้านอ่าวไทยนั้นลดลงไปมากกว่าเมื่อวานนะครับเมื่อวานนี้จะเป็นช่วงที่รุนแรงที่สุดสำหรับวันนี้แล้วจะมีบ้างเล็กน้อยช่วงบ่ายและค่ำนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้วันที่ 18 โอกาสนะครับฝน ลักษณะของฝนฟ้าคะนองนั้นจะเกิดแนวรอยต่อระหว่าง จังหวัด ที่อยู่รอยต่อระหว่างมาเลเซียนะฮะซึ่งลักษณะของลมเป็นลมตะวันออกไปปะทะทางด้านหน้าเขาก็ยกตัวสูงขึ้นฝนส่วนใหญ่ก็อยู่ในช่วงบ่ายและค่ำก็ไม่มากนักนะครับสำหรับวันที่ 20 ไปนะพี่น้องเราต้องติดการนะโดยเฉพาะ จังหวัดชายแดนภาคใต้3จังหวัดชายแดนภาคใต้เรื่อยลงมาจนถึง จังหวัดอะไรครับพัทลุงนครศรีธรรมราชปรากฏการณ์เหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นคือลักษณะของการเกิดพายุฝนฟ้าคะนองลมโชกแรงนะครับดังนั้นพี่น้องเราทางด้านอ่าวไทยเรือประมงทางด้านอ่าวไทยและอันดามันนะครับก็ต้องระมัดระวังติดตามข่าวจากคำประกาศเตือนของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ตะวันออกภายใต้สังกัดของกรมอุตุนิยมวิทยาด้วยว่าแนวโน้มจะเป็นเช่นไรนะครับโดยเฉพาะทางด้านการเกิดพายุฝนฟ้าคะนองติดตามได้จากเรดาร์ติดตามได้จากข่าวพยากรณ์อากาศนั้นคลื่นจะสูงมากกว่า2เมตรอยู่แล้วนะครับก็เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งนะครับพี่น้องเราส่วนใหญ่แล้วเรือเล็กเรือประมงชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆชายฝั่งนั้นซึ่งนั่งไปก็ประมาณ 4-5 คนนะครับก็ไม่ยาวมากนักไม่เกิน 5-6 เมตรเนี่ยก็มีโอกาสที่จะล่มได้อย่างที่ข่าวที่ปรากฏนะครับดังนั้นตั้งแต่วันที่ 20 21 22 นะครับก็ต้องเตรียมการนะภาคใต้นะครับเดี๋ยวจะเกิดลักษณะ พายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นคลื่นลมแรงเกิดขึ้นอีกคล้ายๆวันที่ 16 ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นพี่น้องครับมีการเตรียมการชี้เป้าให้แล้วว่าในช่วง 20 ถึง 22 นี้พี่น้องภาคใต้ทั้งสองฝั่งโดยเฉพาะอ่าวไทยและอันดามันนั้นต้องเตรียมการนะครับแล้วจะมาอีกครั้งหนึ่งในช่วงของ 25 26 ไปดังนั้นผมชี้เป้าให้แล้วว่า 20 21 22 แล้วว่างไปนิดนึงนะมาอีกทีก็ 25 26 ฝนจะเพิ่มขึ้นอย่างที่สีเขียวที่ท่านเห็นนั่นคือฝนลักษณะจะมีปรากฏขึ้นโดยเฉพาะทางด้านภาคกลางภาคเหนือนะครับแล้วก็ภาคใต้บางส่วนก็จะมีฝนเหล่านั้นเกิดขึ้นลมส่วนใหญ่ก็เป็นลมตะวันออกอยู่ยังไม่เปลี่ยนลมเป็นทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับต้องดูสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งนะอย่างไรก็แล้วแต่การเกิดพายุฝนฟ้าคะนองเหล่านั้นนะครับก็จะนำมาลมแรงนะครับคลื่นก็จะสูงนะติดตามข่าวนะครับว่าลักษณะจากการ พยากรณ์ของเราเนี่ยออกคลื่นได้ไหมนะควรจะงดไหมนะครับอย่าไปฝืนคำเตือนเหล่านั้นนะปภนะสำนักงานปภหรือกรมป้องกันสาธารณภัยก็จะเอาข่าวทางด้านอุตุนิยมวิทยาไปเตือนพี่น้องนะครับพี่น้องครับเมื่อเราเตือนแล้วท่านฝ่าฝืนออกไปนะครับเวลาเกิดสูญเสียทรัพย์สินทั้งชีวิตนั้นท่านก็อาจจะไม่ได้รับการเยียวยาการเดียวกันนี้ถ้าท่านฟังคำเตือนของเราก็สามารถที่จะรักษาชีวิตและทรัพย์สินของท่านได้ครับก็ต้องติดตามข่าวอากาศอย่างใกล้ชิดจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกครับกับผมกมล พรหมสาขา ณ สกลนครรายงานข้อมูลเท่านี้ครับสวัสดีครับ